นะครับ โอ้ ได้ของขลังมาให้ นี่ครับ อาจารย์สปอร์ตซาวด์ ถือว่าสิเป็นผู้ที่สืบฮีตสืบคองให้พ่อใหญ่ประดิษฐ์ แก้วชินแหละครับ ผู้นี้ เอาทักทายพี่น้องแน่อาจารย์
สวัสดีครับ ประชาชนครับ พ่อแม่พี่น้อง ป้องปาย
มื้อนี้เฮ็ดหยังมื้อนี้
<laughs> มื้อนี้บ่ เพิ่นสิมาสืบสานตำนานของต้นตำรับรำตังหวายแล้วก็ลำพร้อมนะครับ
โอ้ ลำพร้อม
ร้องและลำ
ครับ
แม่นครับ ควบกันเลยครับ เป็นรำถวย รำถวาย
โอ้
เลยคิดสั้นๆ มาเป็นรำตังหวายบาด
ครับ
มื้อนี้มันตรงประเด็นพอดี เพิ่นแก้บา เพราะว่า
โอ้
เพิ่นบาไว้แล้วครับ
แก้บาดอนเจ้าปู่เฮา
ครับผม ช่วงเดือน 6 ครับ
ครับ
บาดนี้ก็เลยแก้บาควายตัวหนึ่งเลย บักใหญ่เลย มื้อนี้กุ้มฟ้ากุ้มฝน
โอ้
แดดบ่มีเลย เห็นบ่นี่
ครับ ครับ ครับ
ศักดิ์สิทธิ์ส่ำใดนี่
ครับ
เอา คือโดยปริยาย
มื้อนี้เฮานำนางรำมาเต็มเลย
เต็มสตรีมครับ บ่ทันครบครับนี่ ยังทยอยมาเรื่อยๆ อยู่ครับ
ครับ
กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้พ่อหนูด้วยนะคะ
กดกระดิ่งด้วย
กดกระดิ่งด้วย
กิ้ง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 
กิ้งกิ้งกิ้ง
มื้อนี้ถือว่ามีโอกาสได้กลับมาเยือนบ้านม่วงเจียดอีกครั้งหนึ่งครับ บ้านอาจารย์สปอร์ตครับ อาจารย์อนิรุทธ แก้วชินนะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะฮะ ที่เป็นจุดเริ่มต้นในการที่ได้จับไมค์ มีโอกาส มื้อนี้ถือว่าเป็นบุญนะฮะ เป็นบุญผู้ตาบ้านม่วงเจียด อาจารย์อนิรุทธ แก้วชินนะฮะ ก็ได้รวบรวมเอาลูกศิษย์ลูกหาของคุณพ่อประดิษฐ์ แก้วชิน มารวบรวมกันไว้ มีหลายท่านครับ หมอแคน สุบิน อาจารย์สมัย อาจารย์วิจิตร อยู่นำกัน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งด้านใน นี่ถือว่าเป็นหมอลำมูลครับ ลำตังหวาย ภูมิปัญญาของพ่อใหญ่ดิษฐ์เพิ่นถิ่มไว้ให้ ตรงนี้ลูกศิษย์ลูกหาสุคนกำลังแต่งตนแต่งโต จักหน่อยมีการแสดง นางรำแต่รุ่นแรกครับ ตั้งแต่พร้อมบ้านม่วงพุ้นละ นางรำชุดนี้ ยังใส่อยู่คุ้มเป็นคุ้ม
ดั้งเดิม ดั้งเดิม
ติดอ้อปองพ่อใหญ่ประดิษฐ์ เฒ่าบ่เป็นม่วนนี่ เฒ่าแต่ผู้ถือกล่อง
ฮัลโหล แต่ได้ยินเสียงแค่ แต่ได้ยินเสียงแค่จะเผาบ่เผาเบิดละ
ตอนนี้กำลังแต่งตัวครับอีกจักหน่อยเดี๋ยวจะเก็บภาพ ช่วงที่แสดงลำตังหวาย
เอาเลยละเอียดเลยนะ
นี่คือต้นตำรับ ลำตังหวายนะครับผู้อยู
เชิญเชิญเชิญ่
ด้านหน้านี่คือ
เชิญ
นะครับ
โอ้ได้ของขลังมาให้
อาจารย์สปอร์ต นี่ครับอาจารย์สปอร์ตซาว ถือว่าสิเป็นผู้ที่ สืบฮีตสืบข้องให้พ่อใหญ่ประดิษฐ์แก้วชินแหละครับ ผู้นี้ เอาทักทายพี่น้องแน่อาจารย์
สวัสดีครับ ประชาชนครับพ่อแม่พี่น้อง
มื้อนี้เฮ็ดหยังมื้อนี้
ป้องปาย เมื่อนี้บ่เพิ่นสิมาสืบสานตำนานของ ต้นตำรับรำตังหวายแล้วก็ล่ำพร้อมนะครับ
โอ้ล่ำพอ
ร่ องและ ล่ำ
ครับ
แม่นครับควบกันเลยครับเป็นล่ำถวยล่ำถวาย
โอ้
เลยคิดสั้นๆมาเป็นร่ำตังหวายบาท
ครับ
เมื่อนี้มันตรงประเด็นพอดีเพิ่นแก่บาเพราะว่าเพิ่นบาไว้แล้วครับแต่ช่วง
โอ้ แก่บ้าดอนเจ้าปูเฮา
ครับผมช่วงเดือน6ครับ
ครับ
บานนี้ก็เลยแก่บาควายตัวหนึ่งเลยบักใหญ่เลยเมื่อกลุ่มฟ้ากลุ่มฝน
โอ้
แดดบ่มีเลยเห็นบ่นี่
ครับครับครับ
ศักดิ์สิทธิ์ซำใดนี่
ครับ เอา
คึมโดยปริยาย
มื้อนี้เฮานำนางล่ำมาเต็มเลย
เต็มสตรีมครับบ่ทันครบครับนี่ยังทยอยมาเรื่อยๆอยู่ครับ
นั่ง นี่คือต้นตำรับตังหวายของ
เต็มครับมีแต่คนสวยๆครับนี่
ต้นตำรับของเมืองไทยก็ว่าได้เด้เนาะ
ครับ ครับผม
ลำตังหวายชุดนี้
เอา ชื่อเสียงของคุณพ่อประดิษฐ์นี่อยู่คุณได้ครับเห็น ลูกหลานเห็นอยู่สยามพารากอนมันบอก
ครับ
ไปฮอดประเทศเกาหลีก็มี
ครับอยู่หอศิลป์อุบลนี่ก็
หอศิลป์อุบลครับแห่งเป็นตำนานเลยของจังหวัดอุบลขึ้นชื่อเสียงของอำเภอเขมราฐโดยเฉพาะ
ครับก็มี ครับ ครับผม
สุดๆครับ
ครับ
คนหูจักอำเภอเขมราฐนี่โอ้โหสุดยอดครับขอตัวครับผม
นี่ ครับผมครับผม นั่นคืออาจารย์สปอร์ตนะอาจารย์สปอร์ตซาว ผู้นี้แหละครับเป็นผู้ เฮ็ดให้เบ้าซิงตอดได้เกิดอยู่ในวงการตรงนี้ได้ โดยการขับเคลื่อนเอานี่คือการแต่งตนแต่งโตนะฮะเดี๋ยว อีกบ่นานเกินรอนะฮะก็จะ มีช่วงแสดงนะฮะของ รำตังหวาย หลังจากที่แต่งโตแล้วนะฮะผมเบาซิงตอดครับจากบ้านปองแพทย์เรคคอร์ดครับมื้อนี้ก็ได้มาถ่ายทำอยู่บ้านม่วงเจียดครับต้นตำรับรำตังหวาย ซึ่งมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นการบาดอนเจ้าปูนะครับซึ่งตอนนี้พี่น้องชาวตำบลเจียดนะครับก็ กำลังฟ้อนรำตามประเพณี อีสานบ้านเฮานะครับ นางรำนี่ก็ล้วนแล้วแต่เป็นลูกเป็นหลานบ้านเฮา นี่คือความสนุกสนานลากา ฮีดข้องครับที่อาจารย์ประดิษฐ์แก้วชินเพิ่นได้สืบเอาไว้นะครับ เฮาก็สิเดินทางไปนำกันนะครับมื้อนี้ว่าพิธีกรรมทางบ้านม่วงเจียดตำบลเจียดเฮา เป็นแบบใดครับ นี่คือนางรำ ต้นฉบับของรำตังหวายครับ นี่คือบ้านม่วงเจียดครับ เป็นเจ้าตำรับรำตังหวาย ล้วนแล้วแต่เป็นลูกศิษย์ลูกหาครับผม ยวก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  ตอนนี้เดินทางมาหอดดอนเจ้าปูนะครับ ซึ่ง พ่อแม่พี่น้องนะฮะในชุมชนนี่ก็ร่วมกัน นำข้าวปลาอาหาร นะฮะมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินเพื่อที่จะกินข้าวนำกันนะครับในงานบาดอนเจ้าปูครับมื้อนี้ ก็มีท่านดรคำลานะฮะเดินทางมา ฉะนั้นก็ นี่เป็นบรรยากาศครับอยู่ดอนเจ้าปูบ้านม่วงเจียดนะครับ พ่อใหญ่